สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผศ บีที ชาแนล วันนี้วันที่สองมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เดินทางมาวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร มาชมพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล พระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคล และพระพุทธธรรมกายเทพมงคล ก่อนอื่น มากราบสักการะบูชา พระพุทธธรรมกายเทพมงคล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สูง หกสิบเก้า เมตร หน้าตักกว้าง สี่สิบ เมตร เกศดอกบัวตูม เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิภายในองค์พระประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ สร้างด้วยทองเหลืองบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นพระพุทธรูปที่ออกแบบได้สวยงามมาก เมื่อมายืนต่อหน้าพระพักตร์จะเกิดความรู้สึกว่า ท่านมองเราด้วยจิตเมตตา พระมหาเจดีย์มหารัชมงคล ออกแบบสถาปัตยกรรม เป็นแบบผสมผสาน ระหว่างศิลปะรัตนโกสินทร์กับศิลปะล้านนา โดยตั้งแต่ฐานไปจนถึงส่วนกลางของพระเจดีย์ เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ ซึ่งมีลักษณะเป็นย่อไม้สิบสอง ตั้งแต่ส่วนกลางไปจนถึงยอดของพระเจดีย์ เป็นศิลปะล้านนา มีความสูง แปดสิบ เมตร ในพื้นที่หนึ่งไร่เศษ ใช้เวลาก่อสร้าง เจ็ด ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยงบประมาณ สามร้อย ล้านบาท ต้นแบบของพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล ได้จากวัดโลกโมลี ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างประมาณพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบเอ็ด สมัยพระเจ้าเกศเกล้า เจ้าเมืองเชียงใหม่ พระองค์ที่สิบห้า ราชวงศ์มังราย พระมหาเจดีย์มหารัชมงคล สีขาวทั้งองค์มีห้าชั้น ชั้นล่างสุด เป็นพิพิธภัณฑ์ พื้นบ้าน ชั้นที่สอง เป็นห้องโถงกว้าง เป็นที่ประชุมสัมมนาปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ เสาแต่ละต้น ประดับตกแต่งด้วยลายกนก สวยงามไม่ซ้ำแบบกัน ชั้นสาม เป็นที่เก็บรวบรวมวัตถุโบราณหลากหลายชนิดหลายประเภท ทั้งพระเครื่อง พระบูชา แก้ว แหวน เงิน มีดหมอ ดาบ ไม้เท้า ตะกรุด ตาลปัตร พัดยศ พัดประเรียนธรรมสมัยต่างๆ ชั้นนี้ชั้นเดียว ศึกษาทั้งวันก็ไม่จบ ส่วนใหญ่ เป็นของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ที่ญาติโยม นำมาถวาย ชั้นสี่ เป็นชั้นประดิษฐานรูปเหมือนบูรพาจารย์ของวัด และของเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้แก่รูปเหมือนสมเด็จพระอริยวงศากตญาณ สมเด็จพระสังฆราชปลดกิตติโสภโณ วัดเบญจมบพิตร สมเด็จพระอริยวงศากตญาณ สมเด็จพระสังฆราชปุ่นปุณณสิริ วัดพระเชตุพน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ฟื้น ชุตินทโร วัดสามพระยา สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วงวรปุญโญ วัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำ สร้างด้วยทองคำ ซึ่งพระราชภาวนาวิสุทธิ์วัดธรรมกาย เป็นผู้สร้างถวาย ชั้นห้า จุดเด่นคือพระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคล เป็นพระเจดีย์แก้วสีเขียวมรกต จำลองมาจากพระมหาเจดีย์องค์ใหญ่ สร้างจากกระจกเขียวที่มีความหนาหนึ่งเซนติเมตร แกะสลักด้วยมือ นำมาวางซ้อนกันจำนวน แปดร้อย ชั้น แต่ละชั้นผนึกแน่นด้วยกาวพิเศษ ซึ่งมีความใสจนมองไม่เห็นรอยกาว วัดฐานโดยรอบ เจ็ด เมตร สูงจากฐานถึงยอด แปด เมตร ส่วนเพดานครอบเจดีย์แก้ว เป็นทรงโดมสูง สิบ เมตร ที่พื้นเพดานโดม มีดวงดาวสีและขนาดต่างๆกัน จิตรกรรมภาพวาดเพดานโดม แสดงความเป็นอนันตจักรวาล โดยมีดาวดวงใหญ่ โดดเด่นศูนย์กลางจักรวาล รอบโดม เป็นจิตรกรรมภาพเขียนพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์